นะเขาบอกว่าเขาจะรีบเสร็จนะแล้วเขาพูดตั้งสามชั่วโมงอ่ะ แล้วร้องไปสามนาทีก็ขึ้นมาแล้วอ่ะ
คือเรากำลังอินไม่อยากให้ความรู้สึกมันหายไป
นะครับ ครับผม
อยากให้มันต่อเนื่อง
ครับ
ซึ่งจริงๆ เราก็มีเพลงเพลงหนึ่งนะซึ่งเป็นเพลงที่เนื้อหา
ครับ
สุดยอดมากๆผมเคยร้องเพลงนี้แล้วร้องไห้มาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ วันนี้จะเป็นอย่างนั้นอีก
เออ
ครับผม
แต่ว่า
ถ้าไม่ร้องจะเอามีดทิ่มเองไม่ร้อง
ว้า แต่ว่าแต่ว่าน้องสองคนเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่ามันเหงานะครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เนื้อหาดีอยากให้น้องแคนได้มีโอกาสมาร้องกับเรา
ได้ ได้ครับผม
นะเพราะฉะนั้นขอเชิญน้องชายของพวกเรานะครับ
นะครับ
นี่วันหลังวันหลังขึ้นให้มันถูกทางหน่อย
เขามาทางนี้ไงมาเนี่ย
โทษนะครับดิวทางอยู่ฝั่งโน้น
ครับไม่สายสายไมมันยาว
สาย
พี่สายผมมันไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้นหรอกนะ
คือนายลองมองลงไปข้างล่างนะครับน้ำเจิ่งนองหมดแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับดิว
ครับ
นะครับ ครับอย่ามาใกล้ผม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผม ผมไม่ขออะไรมากรบกวนถีบผมทีนะ เพราะว่าการการช่วยคนไฟดูดเนี่ยนะเขาต้องกระโดดถีบใช่ไหมเออ
ไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
จริง
ผมผมช่วยได้ผมช่วยได้
เดี๋ยวผมช่วยเลย
ผมช่วยได้
แล้วเราก็ได้ข้อสรุปว่าจะทำอะไรจะทำอะไรจะพูดอะไรไปควรคิดก่อน
และข้อสรุปคือถึงแม้ไฟไม่ดูดเราก็ถีบได้อยู่ดี มา
โอเคครับพี่
ร้องเพลงดีกว่า
ได้ครับ
เพลงนี้นะครับขอมอบให้กับทุกคนนะครับที่มีความรักให้กับคนที่สำคัญของตัวเอง นะครับ
ผมสั้นอ่ะ
เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาง เธอเบื่อไหม ที่ต้องทนอย่างคนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ฉันพอรู้ที่จะดีให้เธอยังน้อยไป แต่เธอยังคงอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน และคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉันให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปาก เท่าไร จะขอเธอให้สุดใจ ด้วยกัน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอ ตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอ ตลอดไป ให้คนที่เธอ ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะแล้วฉันยังมีเธอ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากมากครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
จริงๆครับคือจะบอกว่าครับ คือจะบอกว่าครับจริงๆแล้วเพลงนี้ก็ลิงก์กับกับแม่นะ
อ่าแน่นอนดิ
ใช่สิใช่ไม่ว่าเราจะพยายามไม่เอาถ่าน
อ่าไม่เอาถ่านเราอ่าถูกต้อง
ยังไงก็ตามนะครับผมคุณแม่ก็ยังเอาถ่านกับเราเสมอ
ใช่
เอ๊ะงงเหรอพูดไปพูดมางงตัวเอง
ไม่เหมือนกับเราจะทำตัวยังไง
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าคุณแม่จะเห็นว่าเราแบบทำอะไรไม่ดีใช่
อ่า อ่า
ท่านก็ยังให้โอกาสเราเสมอถูกต้องครับถึงแม้ว่าเราจะเถียงบ่อยนะครับทะเลาะกันบ่อยมากแต่เราก็ยังมีความสุขในการทะเลาะกันเสมอ
ใช่ตลอดเวลา จริงเหรอ ไม่ก็คืออันนี้อารมณ์ส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนตัวส่วนตัวไม่พอพูดเถียงกันบ่อยเขาแต่แบบว่ามองมาแม่
โอเค
แสดงเมื่อกี้ตบใช่ไหม
คืออะไรรู้ไหม
เหรอ
คือทะเลาะกันจนเรื่องตลก
ผมอะผมอยากรู้
ว่า
อยู่บ้านมีวันไหนไม่ทะเลาะกันบ้าง
ครับไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ไม่อย่างเมื่อกี้เมื่อกี้
ต่างคนต่างอยู่
อ๋อต่างอยู่จริงเหรอครับแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ครับพี่รุ่นอยู่ไหนเนี่ยอ๋อครับครับครับเมื่อกี้ตอนรับประทานอาหาร
ยังไง
ตอนอาหารว่าง
ยังไง
ใช่ครับพี่รุจก็นั่งบอก
อาหารว่างคือหมดจานแล้วตอนนี้
ครับ
อาหารว่าง
อาหารว่าง โอเคโอเคใช้ได้เอาแล้วไงต่อ
ไม่ ก็ตอนนั่งอยู่นั่งนั่งนั่งทานกันสักพัก
ครับครับครับ
แม่พี่รุจก็เดินเข้ามา
ยังไง
เนี่ยนี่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 
สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังไม่รู้สนุกจังเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นไม่ไม่ใช่แม่พี่อันนั้นผีบ้า
อะไรทอดอะไรอะไรทอด
อะไรนะ
มีอะไรอะไรทอดนะตอนนั้นที่ที่จะทอดที่แม่พี่จะให้พี่รุจกินอ่ะ
ทอดมัน
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เอาเราลืมแล้วล่ะ
เราข้าม moment นี้ไปไหมครับ ถ้าถ้าเกิดยังนึกกันไม่เสร็จกลับไปนึกกันต่อแล้วค่อยมาพูดต่อ
ไม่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 พี่ไม่เกี่ยว
ครับ
แขกเขานึก
ไม่ก็พี่รุจเขานั่งอยู่อย่างนี้ครับนั่งนั่งนั่งอยู่สักพักแม่พี่รุจก็เดินเข้ามา
แล้วยังไงต่อ
เนี่ยรุจกินอันนี้ดิกินอันนี้จะได้ท้องไม่เสียกินเนี้ยจะได้ท้องไม่เสียโอ้ยแม่แม่แม่ไม่กินไม่กิน
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ได้พูดอย่างนี้
เขาพูดยังไงครับ
เฮ้ยไม่กิน
เฮ้ยเนี่ยกินกินเนี่ยจะได้ท้องไม่เสียเนี่ยเรา
ไม่กิน
เนี่ยมันจะได้ท้องไม่เสียเนี่ยนี่กิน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 เออกินนะกินนะกินนะเออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเล่นขนาดนี้ทำไมไม่เล่นละคร
ไม่ไม่ไม่ ฟัง จริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นในตัวเองไง นี่คือตัวตนจริงๆเลยเพราะงั้นเราไม่ต้องเราไม่ต้องแสดงเป็นใครทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ทำกับแม่ทุกวันประจำแต่ว่าแต่ว่าเราเราไม่ทะเลาะกันแบบ แบบจริงๆจังๆนะทะเลาะกันแบบเฮฮานะ
แต่เฮฮามาก
ใช่ทะเลาะกันทะเลาะกันเสร็จปั๊บ
อยู่บ้านอยู่บ้านชอบตีตูดแม่ป่ะ
ตี
เออเออเนี่ย
บ่อยมากคือเราเห็นเหมือนลูกบอลก้อน
เสริมทำไมตี
กลมๆสองลูกติดกัน
เฮ้ยผมผมแม่ผมเห็นเหมือนภูเขา
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นี่เมาแม่นะ
ใช่ไม่เห็นเหมือนแม่ผมแม่
โทษนะครับ
ดี
ยูทูบอย่าเอาลงเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอันนี้อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับก้นนะครับ ยังไงนะดิวนะ
ไม่รู้วันนี้แทนที่จะเป็นอกตัญญูดูอกตัญญูเลยวันนี้
มันมีความสุขนะนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับ
ได้ถามแม่ไหมมีไหม
เอาถามนี้ดีกว่าปกติทั่วไปชีวิตเราเนี่ยได้เดินไปตบก้นใครบ้างหรือเปล่าไม่มีมีคนเดียว
แขนเคย
แขนเคย
ใครวะ
พี่รู้ว่าตอนแรกยังไม่รู้จักกัน
ใคร
เดินมาเดินมาปุ๊บสักพัก
นางเอก เอ็ม วีเหรอ
ไม่
ไอ้
ไม่ใช่พี่เดินเดินมาปุ๊บมีคนตบก้นหันไปพี่ดิวนั่งยิ้มอ่า พี่ดิวคนตบก้นผมอ่ะ
ใช่ มัน มันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่แบบว่า น่ารักที่สุดในโลก
น่ารักเหรอ
น่ารักมาก อยากจะเอามีดทิ่มเข้าไปด้วย
นี่เอามีดที่ยังโอเคอย่าเอาอย่างอื่นที่เป็นขาด
นั่งคิดนะเนี่ย
ก็
คุณผู้ชมครับ ตัวจุดประเด็นไม่ใช่ใครแต่มันนี่แหละ
คิดอะไรอยู่
เออ
เอางี้ดีกว่านะครับเราอย่าไปพูดเรื่องนี้เลยนะครับ
แล้วก่อนจะบอกว่าที่ทำเนี่ยไม่ใช่มือทีนส์
เออ อะไรอย่างนี้ เรา เอาอย่างนี้ดีกว่าพูดถึง moment ของการที่เราแบบ
ครับ
รู้สึกว่าคุณแม่ก็เป็นคนจู้จี้กับเราเหมือนกันนะเพราะว่าปกติมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีบ้าง
อ่าใช่ใช่
ไม่จะบอกว่าเวลาเราอยู่กับแม่เนี่ยคุณแม่จะเห็นเราเป็นเด็กเสมอ
ครับครับ ถูกต้อง
ยังไงเราก็ยังเด็กกับคุณแม่อยู่
จริงๆดิวเตรียมชุดมาสำหรับการเป็นเด็กมาโดยเฉพาะแต่ว่าใส่ไม่ได้ครับ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวผลิตภัณฑ์จะเสื่อมเสีย
ใช่ใช่ครับผม
ก็เลยไม่ใส่
เอาให้ใส่ด้วยป่ะ
ไม่ต้องใส่หรอกนะครับอายเขาเอาไว้อยากใส่เดี๋ยวเราไปใส่งานวันเกิดดิวอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่โอเคพี่
งานวันเกิดผมผมไม่ใส่เลยเลยนะ
ไม่
ทำไมอ่ะงานวันเกิดต้องใส่เหรอ
ผมแน่นอนคนหนึ่งที่ไม่ไป สยอง
ไม่ไปด้วยวะ
อยากดูด้วยโอ้โห
อะไรอ่ะ
ป้าดมดูของเก่งไหมไม่พออีกเหรอ เหรอ เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เขาตามติดกันถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
โอ้โห เอาง่ายๆว่าขนาดยืนเข้าห้องน้ำอยู่อย่างนี้เลยนะ
ไอ้บ้า
คุณเล่น
ไม่เอา
คุณเล่นอ่ะยังไงต่อ
ยังไงต่อจะบอกว่าเวลาที่คุณแม่บ่นเนี่ยมันเป็นสีสันในชีวิตของเราคุณเคยรู้สึกไหมถ้าวันไหนแม่ไม่บ่นเนี่ยเรา
จริง
เหงามาก
รู้สึกว่าเออเหงาหู
เหงาหูมาก
เหงาหูนะคำนี้เหงาหู
ทำไม ไม่ใช่คันหู
ไม่ใช่นั่นไงเขาพูด
ๆพี่รู้ตลอดเลยอะพี่
อ๋อ
พี่รู้พาเข้าเรื่องตลอดเลย
นี่ผมชอบนะเวลาชงอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจะสนองไวตลอดเวลา
เฮ้ย ยิ่งยิ่งถ้ายิ่งถ้าชงเรื่องต่ำกว่าสะดือลงไปนี่
เออ แล้ว แล้วมันแล้วมันแล้วมันทำให้เราไม่ผิดเขาผิด
ไม่ไม่แต่ยิ่งชงเรื่องต่ำกว่าสะดือลงไปนี่ยิ่งชอบ
อ่ะทำไมอ่ะ
เออ
จริงๆผมบอกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ถูกถ่ายทอดมาเหมือนกัน
ครับจากใครอ่ะ
คุณแม่ก็เป็นคนแบบนี้เหมือนกัน เอาจริงๆ เขาบอกว่าต้องเรียนรู้ไว้เผื่อเวลามีโอกาสจะได้ตอบทันจะได้รู้ทัน
จริงเหรอครับแม่
ก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือนอ่าคุณแม่หลายคนที่แบบสอนให้ลูกดื่มดื่มไวน์ดื่มอะไรแอลกอฮอล์เพื่อจะได้เข้าสังคม
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เป็นอันนี้ก็สอนเรื่องลามกให้ลูกมันก็ไม่ผิดตรงไหน
เฮ้ยแม่แม่ก็สอนให้ผมดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่เล็กเลยนะ
จริงเลยฮะ
เออเป็นขวดเลยสีฟ้า
เฮ้ย แล้วพี่ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ไง
มี
พี่พี่ก็รู้สึกว่าอ๋อมันคงมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ย
โตขึ้นมาก็ต้องใช้ดาวนี่อันนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ในการฆ่าเชื้อ
ใช่ใช่ใช่
ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
โอ้สีเหมือนที่กินเลยอ่ะ
เออ
สีเหมือนที่กินเลย
สีฟ้าด้วยเอางี้ดีกว่า
นี่น่าถึงชอบป้ายไฟสีนั้นพิเศษ
วาย เอางี้อย่างนี้
แต่ขอโทษฉันก็ชอบป้ายนี้เหมือนกัน
พูดถึง moment ของการแบบอ่าเขาเรียกว่ามีจุกจิกจู้จี้ของคุณแม่เนี่ยนะจริงๆมันก็น่าสนุกแต่
ครับ
ใช่
มันก็รู้สึกมีบางอย่างที่เรารู้สึกบ่อยๆเหมือนกัน
เราเกิดเข้าเพลงนานมากนะพี่
ไม่ไม่ไม่
ใช่นานมาก
ก็ก็มองมองตลอดเลย
ใช่ใช่พี่ผมก็ปล่อย
เอาเราให้ดิวเข้าเพลงให้ดีกว่า
อ่าเข้าเข้าเข้าเพลง
แม่แม่ลองทำเสียงเวลาที่ไม่พอใจสิ
เออไม่พอใจ อย่างนี้ป่ะ
อันนั้นหมาม้าไม่ใช่เหรอ
อ่ะใช่ด้วยน้องสาวบอกว่าใช่เลย
ใช่ใช่เลยใช่เลย
อ่าฮะแล้วยังไงต่อ
คือเขาจะมีอาการ
อ่าอ่า คือชาติที่แล้วชาติที่แล้วเป็นอะไร
จิ๊กจ๋า มีคนตอบมาสักทีโอ้ยขอบคุณมากรอให้พูดคำนี้อยู่นานมาก